สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาดูการทำงานตัวที่เป็น กล่องนะครับ กล่องไฟที่ใช้ไฟไอ้นี่ ใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลัก นะครับถ้าถ้าไฟแดดโซลาร์เซลล์หมด ถึงจะสับไปใช้ไฟบ้านนะเพราะฉะนั้นตอนนี้แสงแดดแรงประมาณขนาดนี้เลยนะ แรงๆอย่างนี้ฟ้าใสๆแต่ว่าแผงตัวนี้ถ้าใครจะซื้อจะเล่นนะแผงอ่อนแนะนำอย่าซื้อนะครับนะ วัตต์ออกน้อยแอมป์ออกน้อยมากแอมป์ออกไม่เต็ม สองแผงสองร้อยวัตต์ได้แค่สิบแอมป์เองนะครับ ถือว่าน้อยไอ้ตัวนี้เพิ่งได้อันนี้เอาของเก่าเก็บมาอีกแล้วนะ สิบแอมป์สองแผง ได้แค่ไอ้โทษทีสิบวัตต์สองแผงได้แค่หนึ่งแอมป์เองนะ พอดีมี charger อยู่แล้วนะก็เลยเอามาใช้นี่ นะครับมาต่อเสริมๆเข้าไปเพราะว่าแผงผมไม่อยากซื้อผมมีเก่าๆที่เคยเล่นสมัยก่อนนะ ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับถือว่าน้อยมากนะแต่ว่าอุปกรณ์มันมีอยู่แล้วไม่ได้ซื้อเพิ่มก็เลยเอามาต่อนะครับก็เท่ากับว่ามีตอนนี้ทั้งหมดสองร้อย ยี่สิบวัตต์แผงนะ อันนี้มาต่อเพิ่มได้อีกชั่วโมงละแอมป์นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวแผงเนี่ยมันเป็นยังไงนะ charger ตัวนี้จะมาจากแผง สองร้อยวัตต์เมื่อกี้นะ ดูดิได้แค่ ห้าจุดแปด แอมป์เองนะครับ ไม่ work นะไม่ work นะครับนะได้ได้ได้แอมป์น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แค่มันจ่ายไฟมาให้ใช้กับอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะไปจ่ายปั๊มน้ำกับจ่ายอ่าตัวปั๊มไอ้เนี่ยนะ ปั๊มลมเนี่ยมันก็แทบจะแบบไม่เหลือชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วนะครับนะอืมเพราะฉะนั้นพอแดดหุบปั๊บ ไฟก็จะหมดพอดีนะทีนี้ตอนนี้ไฟจาก เอ ที เอส นะครับ มันใช้ มันใช้ที่ตัวนี้นะใช้ที่อินเวอร์เตอร์นะเพราะตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานอยู่เสียงดังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดไฟดูนะแล้วดูว่า เอ ที เอส มันจะสับไปใช้ไฟบ้านป่ะในกรณีที่แบตเตอรี่หมดหรือว่าระบบโซลาร์เซลล์ล่มมันจะสับไหมดูนะครับ ผมจะปิดสวิตช์เลยเพราะว่าตัวนี้ผมลิงก์มานะเอากดดู เอ ที เอส สับแล้วนะครับเห็นไหม ไฟขึ้นแล้วตอนนี้ก็ใช้ไฟจากไฟบ้านเห็นไหม ปั๊มน้ำอะไรก็ยังคงทำงานปกตินะเนี่ย เห็นไหม ปั๊มน้ำทำงานปกติไม่ดับนะครับทีนี้ สมมุติว่าไฟมันได้ใช่ไหมมันถึงโวลต์ที่ผมตั้งไว้อย่างเงี้ยนะไฟมันมามันจ่าย พอเปิดเสร็จปั๊บ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวมันกดไม่ติด อ้าว โอเคมาละ โอ้ แอมมันไม่ถึง สิบสองจุดเก้า ผมตั้งไว้ สิบสองจุดเก้า นะ ถ้าสมมุติว่าไฟมันไม่ถึง สิบสองจุดเก้า มันจะไม่จ่ายนะ เดี๋ยวต้องรอให้มันชาร์จอีกแป๊บหนึ่งนะครับนะ เพราะว่า ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบสองจุดเก้า มันจะจ่ายไปให้กับอินเวอร์เตอร์ แต่ถ้าต่ำกว่า สิบสอง มันจะตัด เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ จ่ายไฟไปมันยังไงนี่ โวลต์มันยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอชาร์จแป๊บหนึ่งนะ ตั้งต่ำลงมานิดนึงดีกว่า นะครับ จะได้เห็นว่ามันทำงานเป็นยังไง อ่าโอเค แน่ต่อแล้วเห็นไหม เอาอีกรอบหนึ่งสมมุติว่าไฟไม่พอตัด อ่า เอ ที เอส สับ อินเวอร์เตอร์หยุดการทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติไฟ จากแบตเตอรี่มันถึงโวลต์ที่ผมตั้งไว้นะครับ มันก็จะจ่ายให้กับ ตัวนี้ ปั๊บ อ่า เห็นไหมก็เพราะฉะนั้นก็จะทำงาน auto เลยนะครับ ในกรณีที่ ใช้แบตเตอรี่เป็นหลักนะ แบตหมดสับไปใช้ไฟบ้านนะครับ นะแบตมีแบตเตอรี่มีโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟมานะครับ ก็จะไปใช้อินเวอร์เตอร์จ่ายไฟให้กับตัวที่เป็น ปั๊ม ปั๊มน้ำนะ โอเค เพราะฉะนั้นจากที่ผมเฝ้าติดตามประมาณวันสองวันนี้มันจะทำให้ผมรู้เลยว่า ไฟเนี่ยนะ แบตเตอรี่เนี่ยจากโซลาร์เซลล์เนี่ยถามว่าพอไหม พอสำหรับจ่ายให้กับตัวที่เป็นปั๊มน้ำแล้วก็เป็นปั๊มลมเฉยๆนะ แต่จะไม่เหลือจะเหลือจะไม่เหลือชาร์จลงแบตคือต่อให้เหลือชาร์จลงแบตก็ถือว่าน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไฟอ่ะมันจะไม่พอสำหรับอะไร ไฟมันจะชาร์จแบตไม่เต็มในวันต่อวัน เพราะฉะนั้นมันก็ มันก็จะใช้ไฟ ฟรีได้แค่เฉพาะช่วงตอนกลางวันนะ ถ้าสมมติว่าอยากจะใช้ไฟฟรีนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน ผมต้องเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์นะ เพิ่มให้มันสามารถที่จะชาร์จแอมป์ได้สูงกว่านี้นะ เพราะตอนนี้มันได้แค่ประมาณ ห้า แอมป์กว่า หก แอมป์ถือว่ามันน้อยไปนิดนึง จริงๆมันต้องได้อย่าง ถ้าอยากจะให้เหลือชาร์จลงแบตเนี่ย มันต้องได้แล้วประมาณสัก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แอมป์ขึ้นไปนะ แต่ตัวที่เป็น charger ผมรับได้แค่เท่าไหร่ charger ผมรับได้แค่ ยี่สิบ แอมป์ แต่ผมคิดว่าถ้าจะต้องอัปเกรดระบบนี้จริงๆ ก็คือต้องเป็นแผงโซลาร์เซลล์อีก ใช้อย่างน้อยๆ ต้องใช้ประมาณสัก สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะ คิดว่าถ้า สามร้อยสี่สิบ วัตต์น่าจะพอ แต่ว่าตอนนี้ ไม่อยากเสียตังค์นะ ไม่อยากเสียตังค์เพิ่มนะครับนะ ก็ใช้เท่าที่มีนะครับ คือพูดง่ายๆนะ ตอนนี้ถ้ามีแดดตอนกลางวันนะ ถ้ามีแดดตอนกลางวันผมก็จะมีไฟฟรีในการเปิดปั๊มน้ำนะครับนะ ปั๊มน้ำปั๊มอะไรพวกนี้ ส่วนกลางคืนก็ใช้ไฟบ้านไปนะครับ สรุปตอนนี้ก็คือยังไม่มีการอัปเกรดอะไร ระบบใช้งานได้ค่อนข้างเสถียรดีมากนะครับนะ นี่อย่างนี้พอแดดหุบหน่อยนึงเห็นไหมโวลต์ drop เลย สิบสองจุดสาม แต่ว่าโวลต์ drop ก็จริง แอมป์ตกเห็นไหม แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ที่ผมตั้งเอาไว้นี่ พอ พอโวลต์มา ไอแดดมา แอมป์ขึ้นนะ มันก็จะเป็น สิบสองจุดสี่ ไล่ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นก็มีแบตเตอรี่ไว้เป็น backup นะ มันก็จะพอได้อยู่นะครับนะใน rate ประมาณนี้ ซึ่งตัวจากที่ผมดูเช็คแล้วนะ แผงสองร้อยวัตต์เนี่ยวันหนึ่งทำได้แค่สี่ร้อยกว่าวัตต์เองนะ ถือว่าน้อยมากโดยปกติถ้าแผงสองร้อยวัตต์วันหนึ่งเฉลี่ยอย่างน้อยๆต้องได้พันวัตต์แต่เนื่องจากว่าแผงที่เป็นแผงอ่อนเนี่ยประสิทธิภาพมันค่อนข้างห่วยนะ ห่วยแตกเลยนะเพราะฉะนั้นใครจะซื้อแผงอ่อนอย่าอย่าซื้อนะได้แอมไม่เต็มนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นแล้วครับนะ ได้แค่สูงสุดละประมาณหกแอมป์บวกลบไม่เกินนี้นะหกแอมป์เจ็ดแอมป์แค่พอจ่ายให้กับปั๊มน้ำกับปั๊มลมแค่นั้นเองนะครับ จะไม่เหลือชาร์จลงแบตเตอรี่เลยนะเพราะฉะนั้นก็ อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวค่อยอัปเกรดแผงอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ